สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The King Eternal Monarch จอมราชัน บัลลังก์อมตะ ตอนที่ 8 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ นายกครูได้พบกับลูน่าที่หน้าเรือนจำ เธอนั้นแปลกใจมากที่ลูน่าไม่เหมือนกับแทอึน ซึ่งเธอไม่รู้ว่าเป็นคนละคนกัน กิริยาต่างๆและคำพูดทำให้นายกครูงงมากว่าทำไมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ นายกครูจึงกลับที่พัก หลังจากนั้นไม่นาน นายกครูได้รับหนังสือพิมพ์ที่ส่งมาจากบ้านของตน เมื่อเธอเปิดดู กลับพบข่าวแปลกๆ เธอจึงไม่สนใจ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน หนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวส่งมาจากบ้านเธออีก เธอจึงเปิดดูเนื้อข่าว ขณะที่ดูหนังสือพิมพ์ก็ได้โทรหาแม่ของตนเอง แต่แม่ของนายกครูได้ปฏิเสธไปว่าไม่ได้ส่งหนังสือพิมพ์ไป เธอจึงตัดสายจากแม่ เพราะในเนื้อข่าวนั้น นายกครูเห็นรูปตัวเองโดนถ่าย ซึ่งไม่ใช่เธอแน่ๆ เธอจึงตกใจมาก ทางด้านแทอึน แทอึนสืบคดีเกี่ยวกับชายที่ตายไปเมื่อ 25 ปีที่แล้ว แต่ผลปรากฏว่า ทางโรงพยาบาลไม่มีข้อมูลอะไรให้ทางนั้น เธอจึงแปลกใจมาก หลังจากนั้น คดีที่พบศพหญิงถูกฆ่าปาดคอ รูเมทของผู้ตายกลับมาขอสารภาพความผิด ตำรวจจึงจับตัวผู้ต้องหาเข้าคุก ขณะเดียวกัน ตำรวจได้จับกุมแฟนหนุ่มของผู้ตาย ซึ่งเมื่อปิดคดีได้แล้ว แทอึนจึงปล่อยตัวแฟนหนุ่มของผู้ตายไป แต่แฟนหนุ่มได้บอกว่า รูเมทของแฟนมีมือถือ2เครื่อง แทอึนเอะใจจึงไปค้นหามือถืออีกเครื่องหนึ่ง แต่พบเฉพาะสายชาร์จเท่านั้น หลังจากรูเมทผู้ตายเข้าเรือนจำ มีคนมาขอพบและถามถึงโทรศัพท์อีกเครื่อง แต่นักโทษได้บอกว่าซ่อนไว้อย่างดี ที่ต้องฆ่ารูเมทเพราะรูเมทได้ยินเสียงข้อความจากมือถืออีกเครื่อง คนที่มาขอพบพูดข่มขู่ว่าให้นำมือถือมาซะดีๆ แล้วก็เดินจากไป ทำให้นักโทษกลัวมาก ถึงกับเข่าทรุดลงไป ทางด้านอีกอน อีกอนชวนโจยังไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเดินไปถึงหน้าร้าน กลับเจอพวกนักเลงที่เคยต่อยตี อีกอนจึงสั่งให้โจยังจัดการ แต่ที่ไหนได้ คนที่เดินตามมากลับเป็นอึนซอป อึนซอปจึงรีบวิ่งหนีไป อีกอนจึงต่อสู้ตัวคนเดียว แต่แล้วได้มีชายปริศนาวิ่งเข้ามาช่วยอีกอน ชายคนนั้นก็คือโจยังนั่นเอง หลังจากจัดการนักเลงไปได้หลายคน หัวหน้าแทอึนได้เห็นโจยังต่อสู้ นึกว่าเป็นอึนซอป จึงเรียกตัวเข้ามา โจยังจึงแกล้งทำตัวเป็นอึนซอป แล้วเหตุการณ์ก็คลี่คลาย หลังจากนั้น อีกอนกลับโรงแรมพร้อมโจยัง อีกอนจึงให้โจยังออกไปเดินเล่นข้างนอก เพราะอีกอนนัดเจอกับแทอึน อีกอนจึงลงจากห้องพักโรงแรมไปคุยกับแทอึน โดยก่อนจากกัน แทอึนบอกว่ารักคุณนะ อีกอนก็ตอบว่าเหมือนกัน แทอึนจึงออกไปทำงาน ระหว่างที่โจยังเดินเล่น ได้เจอเข้ากับนาลี ซึ่งก็คือซึงอาในโลกจักรวรรดิเกาหลี นาลีคิดว่าเป็นอึนซอป จึงพูดกวนต่างๆนานา โจยังคิดว่าทั้งสองเป็นแฟนกัน แต่แล้วก็โดนตีสวนกลับมา นาลีจึงบอกว่าเย็นนี้มีอาหารเตรียมไว้ให้ อย่าลืมไปกิน แล้วก็จากไป โจยังจึงบอกเรื่องนี้แก่อึนซอปว่าได้เจอกับนาลี หลังจากวันนั้น อีกอนและโจยังได้ไปกินอาหารที่ร้านเดิมจนได้ แต่อีกอนและโจยังสังเกตปฏิกิริยาของเจ้าของร้านว่า เจ้าของร้านรู้จักตัวตนของเขาทั้งสองคน เมื่อถึงเวลาค่ำ โจยังจึงจับตัวเจ้าของร้านไปให้อีกอนสอบสวน อีกอนเมื่อเห็นหน้าคนดังกล่าว จึงรู้ว่าเป็นหนึ่งในกบฏที่เข้ามาฆ่าพ่อของอีกอน จึงสั่งว่าให้ฆ่าตัวตายซะ นี่คือคำสั่งราชา ทางด้านชินแจ ชินแจไปประกันตัวแม่ของตนเอง แต่การที่แม่ไปเล่นพนันอีกแล้ว ชินแจจึงขอเป็นครั้งสุดท้ายให้แม่เลิกเล่นการพนัน เพราะตนนั้นเป็นตำรวจจะเสียภาพลักษณ์เพราะเรื่องแบบนี้ แม่ชินแจก็รับปาก หลังจากนั้นชินแจกลับมายังสถานีตำรวจ และพบเข้ากับอึนซอปที่ยืมเสื้อคลุมของโจยังมา และพบว่ามีโทรศัพท์โจยังอยู่ในเสื้อคลุมจึงหยิบมาดู ชินแจที่เห็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ของอึนซอปจึงขอตรวจดู กลับพบรูปโจยังยืนคู่กับอีกอน จึงถามไปว่าอีกอนอยู่ไหน อึนซอปจึงพาชินแจไปโรงแรม เมื่อถึงโรงแรม อึนซอปรออยู่ข้างล่าง ชินแจค้นห้องไปทั่ว จนได้เจอกับผลชันสูตรของอีริม และเห็นสัญลักษณ์จักรวรรดิเกาหลี ชินแจจึงเกิดภาพความทรงจำว่าเคยเห็นสัญลักษณ์ครั้งนี้ตอนวัยเด็ก และพิธีการที่อีกอนในวัยเด็กรำลึกถึงบิดาของตนหลังจากที่บิดาเสียชีวิตขึ้นมาได้ ทันใดนั้น โจยังได้เข้ามาทำร้ายร่างกาย ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนอีกอนเดินเข้ามาและบอกให้หยุด ชินแจจึงถามว่าคุณคืออีกอนใช่ไหม อีกอนก็บอกว่าต่อไปนายต้องเชื่อคำพูดที่ตนพูด ในอีกโลกหนึ่ง ฉันคือราชาของนาย จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 8 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องเริ่มซับซ้อน ซ้อนทับกันทั้งสองโลกทำให้งงนิดหน่อยนะครับ และตัวละครในเรื่องอาจจะเยอะหน่อยทำให้อาจจะงงๆได้ สำหรับใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ผ่านไปครึ่งซีซั่นแล้วนะครับ และสำหรับใครที่งงจุดไหน สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ จะพยายามตอบให้เข้าใจให้มากที่สุด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ